ปลายฝนต้นหนาว พี่น้องบ้านเฮา เป็นจั่งใด ข่าวสารน้ำท่วมลดไป คึดฮอดหัวใจที่อยู่ฝั่งของ แดดลงค่ำแลง เห็นขี้ตะเว็นแดงเรืองรอง คึดพ้อหน้าสาวฝั่งของ คนที่อ้ายปอง น้องสำบายบ่ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับ ผมคนลู่ชีครับ เช้ามื้อวันศุกร์นี้ครับ ผมคนลู่ชีพาพี่พาน้องมาเข้าครัว เพื่อที่จะประกอบเมนูอาหารการกินนะครับ เช้ามื้อนี้นะครับ ด้านหลังคนลู่ชีก็คือนึ่งข้าวเหนียวครับพี่น้อง ในส่วนของที่พี่น้องเห็นอยู่นี่จะเป็นหม้ออบเด้อครับเด้อ หม้ออบเครื่องนี้ลูกสาวคนใหญ่ฝากมาให้ใช้นะครับ ตอนที่คุณยายนางคุณแม่เพิ่นไปอยู่เป็นหมู่ลูกสาวคนใหญ่ บัดนี้ลูกสาวคนใหญ่มีหลายเครื่องก็เลยส่งมาให้ ให้ฝากยายนางมาใช้ในครัวเรือน <laughs> มื้อนี้ครับพี่น้อง บ่เว้าหลายยายห่าง คนลู่ชีจะทำในส่วนของที่ถุงอยู่นี่นะครับ จะเป็นในส่วนของไส้อั่วนะครับพี่น้อง ไส้อั่วสมุนไพรนะครับ ไส้อั่วสมุนไพรนะครับพี่น้องนะครับ องค์ประกอบก็จะมีพวกเนื้อหมูพวกนี้ละติเนาะ ปาดโธ่ มาอันใหญ่แท้พี่น้อง โคโลเคเลเลย พุ้นน่ะ ใหญ่บ่พี่น้อง ใหญ่บ่ เปิดพุ้นน่ะ <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่นะครับ อบไปแล้วทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ จะเหลืออยู่สี่ชิ้นนะครับ ไส้อั่ว อันนี้ในส่วนของอุปกรณ์ที่จะใช้อบนะครับ วัตถุดิบก็มีไส้อั่วนะครับ พี่น้องป้องปาย ไส้อั่วนะครับ เป็นของพี่น้องชาวภาคเหนือที่ผู้ประกอบการเพิ่นเฮ็ดนะครับ ลูกสาวคนน้อยคุณครูเมย์เพิ่นสั่งมาให้ มาอัดช่องฟรีซให้พ่อให้แม่ไปได้อยู่ได้กินนะครับ กับข้าวกับน้ำซ้ำปลานะครับ ในส่วนของวัสดุที่จะใช้อบนะครับ ก็มีถ้วย เขาเรียกว่าถ้วยฟอยล์เนาะ ถ้วยฟอยล์นะครับ หลังจากนั้นเราก็เอาไส้อั่วนี่เข้าไปสามชิ้น อันนี้คือจะอบกินเช้านี้นะครับ ใส่เข้าไปสามชิ้นนะครับ พี่น้องป้องปายนะครับ ก็พอแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเปิดนะครับ เปิดนะครับ จะเป็นถาดอบนะครับ เราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปนะครับ เราก็นำในส่วนของไส้อั่วที่บรรจุอยู่ในถ้วยฟอยล์เนี่ยนะครับ ใส่ลงไป เหตุผลที่ว่าเราใส่เพราะว่าเราจะไม่ให้ในส่วนของไอ้พวกอาหารนะครับ หยดหรือย้อยนะครับ ขังไว้ในตะแกรงอบนะครับ ถาดอบ เพราะว่ามันทำความสะอาด ว่าง่ายว่าขี้คร้าน <laughs> ว่าง่ายซะขี้คร้านนะครับ หลังจากมาแล้วนะครับ ลำดับขั้นต่อไปนะครับ ผมคนลู่ชีก็จะทำหมุนอบเลยนะครับ ได้ตั้งเวลาอบไว้นะครับ ประมาณ อันนี้ไฟนี้เราใช้ไฟกระแสไฟฟ้าบ้านเราใช้ 220 โวลต์นะครับ ต้องตั้งมาที่ 220 โวลต์ ตรงนี้ 220 โวลต์นะครับ ไฟบ้านเราใช้ 220 โวลต์ ไฟกระแสสลับบ้านเรา ไฟที่เราใช้อยู่ในครัวเรือนเขาเรียกว่าไฟฟ้ากระแสสลับเด้อพี่น้อง ไฟฟ้ากระแสสลับ บ่เป็นไฟแรงสูง ไฟกระแสสลับ สำหรับเครื่องใช้วัสดุอุปกรณ์ในการอบนี้ เราก็จะตั้งไฟไว้ที่ 220 โวลต์นะครับ 200 ซีซี มันมี 220 โวลต์ 180 ขึ้นอยู่กับการอบอะไรมากมายหลากหลายอย่างนะครับ อันนี้ก็ตั้งไว้ที่ 200 180 200 200 อบธรรมดา อบพวก มันจะมีพวกอบปีกไก่ อบปลา อบเนื้อนะครับ อยู่ที่ 180 อยู่ที่ 180 เราก็ตั้งไว้ที่ 180 นะครับ ถ้าอบในส่วนของอาหารที่เป็นพวกกระดูก พวกอะไร พวกซี่โครงหมู พวกอะไรเนี่ย เขาจะอบไปที่ 100 เอ้ย 200 โวลต์นะครับ เอ้ย 200 องศาเซลเซียสนะครับ เขา 200 แล้วก็มีตัว C จุดข้างบนจะเป็นองศาเซลเซียสนะครับ ความร้อนนะครับ อบในส่วนของซี่โครงจะเป็น 200 องศาเซลเซียสนะครับ อบกุ้งนี้จะเป็น 180 นะครับ อบพวกน่องไก่ปีกไก่นี่จะ 180 องศาเซลเซียส อบปลาจะเป็น 200 องศาเซลเซียสนะครับ อบปลา เพราะว่าบางทีบางครั้งมันมีปลาตัวใหญ่ พวกกระดูกกระเดี่ยข้างในมันเนื้อมันหนานะครับ 200 องศาเซลเซียสนะครับ ถ้าเป็นพวกอบขนมปังนะครับ ขนมปังนี้ก็จะเป็นที่ 180 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็อบขนม พวกขนมนมเนยนี่จะเป็นที่ 140 องศาเซลเซียสนะครับ นี่คือในส่วนของหม้ออบนะครับ ที่ลูกสาวคนใหญ่นะครับ น้องมาร์ทส่งมาให้แม่กับพ่อใช้อยู่ในครัวเรือนนะครับ บางทีบางครั้งมันเกิดในส่วนของพวกไฟฟ้าดับ เอ้ย ไม่ใช่ แก๊สหมดนะครับ แก๊สหมด ฟืนหมด อะไรพวกเนี้ยนะครับ ถ่านหมด เราก็จะใช้อบนะครับ เวลาฝนตกเป็นฟ้าเป็นฝนนี่สินะพี่น้อง เป็นฟ้าเป็นฝน ตกลงมาเนี่ยบ่สะดวกลงล่างก็ทำกินที่ครัวเรือนนะครับ ประมาณนี้แหละ อันนี้จะเป็นในส่วนของผมนึ่งข้าวเหนียวไว้นะครับ จะรีบทำไปวัดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำพาทุกท่านมาเข้าครัวคนลำชีเนาะ <laughs> บอกจายี่จ่อยว่าโลกหอมมวล คนเรายิ้มนะครับ ยิ้มไม่ออก พูดคำว่า 14 14 14 นะครับ 14 ยิ้มแบบนี้ทุกวัน เราจะสดชื่นแจ่มใส อายุ 62 63 แล้ว เราต้องสดชื่นวัยรุ่นไว้ก่อน เราไม่บอกว่าเรา ไอ้ สว นะ เราไม่ว่าเราเป็นคนชรา เราก็ยิ้ม 14 ไว้ก่อนนะจ๊ะ ฝากยามอีพ่อ ถามไถ่ท้อไปฮอดอีแม่ ได้ยินข่าวนาเพิ่นแย่ น้ำท่วมคักแน่นั้นเป็นสิใด เลือกไฮ่นาสวน หม่องอ้ายฮ่วมสร้างคือสิเปื่อยตาย คิดเห็นภาพน้ำตามันไหล มาอุกอั่งใจกลั้นไว้บ่อยู่ อันนี้เพลงคนลำชีแต่งเองนะครับ ปลายฝนต้นหนาว สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขครับ สวัสดีครับ